สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมา วันนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็น สอง วิธีในการกู้คืน iPhone จากข้อมูลสำรอง iCloud วิธีแรกคือการกู้คืนโดยตรงจาก iCloud ซึ่งจะต้องรีเซ็ต iPhone ของคุณ โปรดใส่ใจหาก iPhone ของคุณมีข้อมูลบางอย่างที่การสำรองข้อมูล iCloud ไม่มี ฉันขอแนะนำให้คุณใช้วิธีที่สอง มิฉะนั้นข้อมูลเหล่านั้นจะหายไปหลังจากการกู้คืน ดังนั้นไปที่การตั้งค่า แตะบัญชีของคุณ แตะ iCloud เลื่อนลงมา แตะตัวเลือกสำรองข้อมูล iCloud ตอนนี้เราจำเป็นต้องสำรองข้อมูลไปยัง iCloud สำหรับคำเตือนให้แตะตัวเลือกสำรองข้อมูลตอนนี้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพื้นที่ iCloud ของคุณเพียงพอ หรือใช้งานไม่ได้ รอให้เสร็จสิ้น จากนั้นไปที่การตั้งค่าอีกครั้ง แตะทั่วไป เลื่อนลงมา แตะโอนหรือ Reset iPhone แตะลบเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมด แตะดำเนินการต่อ ใส่รหัสของคุณ แตะลบ iPhone จากนั้นรอกระบวนการรีเซ็ตดำเนินการให้เสร็จสิ้น จะใช้เวลาสักครู่ จากนั้นคุณจะเห็นว่าคุณต้องรีเซ็ต iPhone ของคุณ ฉันจะข้ามส่วนที่ไม่สำคัญ เมื่อมาถึงหน้าแอปและข้อมูล คุณจะเห็นตัวเลือกชื่อกู้คืนจากข้อมูลสำรอง iCloud แตะแล้วลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ไอ ดี ของคุณ จากนั้นคุณจะเห็นรายการไฟล์สำรองที่นี่ เลือกไฟล์ล่าสุดหรือไฟล์ที่คุณต้องการ จากนั้นทำการตั้งค่าต่อให้เสร็จ จะเริ่มกู้คืนข้อมูลสำรองที่คุณเลือกไปยัง iPhone ของคุณ เพียงแค่รอให้กระบวนการเสร็จสิ้น เมื่อกระบวนการเสร็จสิ้น iPhone ของคุณจะรีบูต จากนั้นคุณสามารถตรวจสอบว่าการคืนค่าสำเร็จหรือไม่ วิธีที่สอง ใช้เครื่องมือชื่อ UltData หากคุณต้องการกู้คืนข้อมูลบางส่วน และไม่ลบข้อมูลปัจจุบัน เครื่องมือนี้จะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบของคุณ ตรวจสอบลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบายและดาวน์โหลด เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จ เปิด UltData คลิกกู้คืนข้อมูลจากตัวเลือก iCloud ลงชื่อเข้าใช้ Apple ไอ ดี ของคุณที่นี่ จากนั้นคุณจะเห็นว่าที่นี่มีรายการข้อมูลที่คุณสามารถเลือกทั้งหมด หรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น กู้คืนบางส่วนให้เสร็จสิ้นตามที่คุณเลือก จากนั้นกดดาวน์โหลด กระบวนการดาวน์โหลดจะใช้เวลาสักครู่ หากคุณมีข้อมูลจำนวนมากบน iCloud ของคุณ มันจะใช้เวลานานกว่านี้ โปรดอดใจรอมันหน่อย จากนั้นคุณจะเห็นข้อมูลทั้งหมดที่ฉันบันทึกบน iCloud ถูกดาวน์โหลดแล้ว คุณสามารถกู้คืนไปยัง พี ซี ของคุณได้โดยคลิกที่ตัวเลือกกู้คืนไปยัง พี ซี นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการกู้คืนข้อมูลบางส่วนของคุณ ไปลองทำดูนะ อย่าลืมยกนิ้วให้เรา หากคุณทำสำเร็จในวิธีใดวิธีหนึ่ง ฉันจะขอบคุณมากถ้าคุณติดตามเรา และคอยชมวิดีโอของเราต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ